สวัสดีครับเบิ่งความพยศของหมูผู้ผมนะครับ อยากมั่งตะคอกนะครับอย่างเดียวเลย ชีวิตมัน เชือกมัดไว้กับอยากอยู่ครับ เอาลวดมัดอีกทีหนึ่ง ตัวเมียเขามีน้องแล้วเขาก็ บ่อยากสนใจครับ ความเป็นสัตว์ของมันนะครับมันเป็นสัตว์นะครับพี่น้อง บ่อยากมากกง รุนแรงนะหมอน เออหมดแล้ว จะกัดหดลวดกูได้นี่ แน่นอนขนาด หมูกินมันบ่กินครับ ดูอาการของความเป็นสัตว์นะครับ ของมัน ตำให้พังเลยเด้อ ให้กินอาหารบ่กิน ทำลายกรง นะดูกิฟเพนมันก็ยังกินของมัน กินอ้วน เพิ่นน่ะบ่กินเพิ่นน่ะ โอ้ความโอ้ดูมันขวงครับ โอ้ความอาหารเสย บ่ได้อยู่น้ำกูแล้วมึงนี่ โอ้ความถิ่มเสย ลำดีๆ แย่มากเลย กิฟเฟนนี่มันดีกิฟเฟน โอ้เพิ่นนี่ บวมขนาดเลย ความกะละมังห่ำเสย ซื้อน้ำจักบาทเนาะหัวหน้าเอ้ย ดูครับดูมันเป็นสัตว์ ดูกัดหดลวดพี่น้อง รุนแรงเลยนายนี่ นี่คืออาการของการเป็นสัตว์นะครับของหมูป่านะครับ กัดหดลวด ตะข่ายเหล็กจะกัดเฉยเลย ซุ่มนี่เขาก็ว่าท่านละครลูกซ้ำมันเป็นสัตว์ใส่เขาเนี่ยได้ อุตส่าห์เทอาหารให้หลายก็มู่ ความถิ่มเสย ซุ่มนี่ก็คือกันนี่ครับเนี่ย เอาจมูกควัดถิ่มขึ้นมาเนี่ย ขาเขาไปเหยียบ ดูความกระวนกระวายของมันนะครับ อาหารกระบอกิน อืมเบิ่งนี่ความขวางนี่ครับนี่ เอาจมูกตักห้ำถิ่มเบิ่งอยู่นี่ โอ้พวกสีดำน้ำกันนี่ขวางทั้งตัวผู้ตัวเมียเลยครับ นี่นี่ดูครับดูนี่ นี่ น่ะดู ควัดถิ่มซื่อๆนี่ เอออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ่ได้อยู่น้ำดอกแบบนี้ อืม บ่กินนอกจากบ่กินยังควัดถิ่มเสย อันนี้ความกะละมังแล้วกลับมากินบัด อืมขวงอีหลีครับพี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องนี่มันคือขวงแท้วะไม่แส่หวดเพิ่นซะบ่พยายามมันแทงลูกเนาะเทื่อมันมีลูกอืมเอาปากตะกุยทิ้งใช่เลยเลวแท้วะเบิ่งผมสิไม่ฟาดบ่กินเลยยังทำลายเนาะบ่กินเลยทำลายเนาะว่าเฮ้ยหมูเขากินอยู่บ่กินยังทำลายเนาะพี่น้องเอาจมูกงัดถิ่มงัดถิ่มไหมเออหวงแล้วหมูก็กินอยู่หมูเขากินอยู่ <laughs> มีหัวเพิ่นซะดื้อมาแต่น้อยเลยตัวดำๆน้อยๆนี่ประโยชน์อีหลีหมู่เด็กตามมากินข้างนอกเพิ่นตะกุยถิ่มมามารังแกหมู่อีกแต่แต่ตัวนี้มันดีตัวนี้ตะกุยมันออกมามันก็มากินข้างนอกอันนี้มันเซ็กมันความกินเซ็ก นั่นคนก็มากินข้างนอกแล้วบัดนี้ อ่าตะกุยออกมากินดิน ประโยชน์แท้ เป็นได้เดี๋ยวไปกินข้างนอกตะกุยนะครับเบิ่งความประโยชน์ของ ตัวผู้นะครับ ตะกุยกงเนี่ย ปังปัง อืมมรความที่มีแล้วโอ้แต่ละตัวนี่ประโยชน์อีหลี นะครับนะ แล้วก็ความอีกครับนะ โอ้โห ความแล้วกินอยู่บ่ล่ะ อ่าพริกกะละมังถิ่มเสย แต่ละตัวนี่ควงอีหลี สิให้ซุเพิ่นอดก็นะจากมือจากใดก่อน กินดีอยู่ดีหลายบ่ อิ่มละความถิ่มเสยไหม ประโยชน์อีหลี โอเคครับเพื่อนๆขอบคุณมากๆสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับผม